สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไอจอนถ่าใส่บาตรเนาะ ไอจอนถ่าพระใส่บาตรเนาะสาวเนาะ อุปกรณ์การใส่บาตรของไอจอน มาใส่บาตรกับไอจอนเด้อ
For the monk, thank you.
เออ มาใส่บาตร
ไม่ใช่บา
เออนั่นล่ะมาใส่บาตร จอนถ่าใส่บาตรก็ย้ายตู้เนาะ นั่งถ่าว่าอะไรเด้ อย่าปากก็นั่นวะตื่นขึ้นมาแต่เด็กๆปุ่นได้สาว <laughs> ให้หัวใจทุกคนเนาะ
Hello ครับ
<laughs> ฮัลโหลครับอาจารย์ว่า แต่ใส่บาตรไอ้จอนแต่ใส่บาตรเนาะ พุ่นพระเขาว่ามันสิมาแล้วเนาะทั้งพุ่นเขาเจ้ากะนั่งถ่าแล้วเนาะพุ่น ทั้งเพื่อนบ้านทั้งมุมโค้งพุ่นไหม เพื่อนก็รอใส่บาตรคือกันเนาะเดี๋ยวเอื้อนย้ายก่อนเนาะ
เกิดชาติหน้ามาเป็นลูกอีแม่ค่ะแม่
เพื่อนเอื้อนแม่เฒ่าเพื่อนมาแล้ว ก็เลยเพื่อนเอื้อนแม่เฒ่าเพื่อนมาแล้วใส่บาตรแล้ว
ข่อยว่าเป็นลูกอีแม่แล้วให้พ่อใหญ่กินนี่มาเป็น
เอื้อนเพื่อนใส่บาตรกับแม่เพื่อน ใส่บาตรเออ
อืมจ่ายมา
แม่เฒ่าเพิ่นบอกเอาจานมาสั่น ไปทำงานบ่เพิ่น
ไปซ้อมมักแตง
โอ้ห้องไฟ
ของที่ทำพวกแก
โอ้ เอิ้นถามหมู่เนาะเพิ่นไปอั่นส่งบักแตงเพิ่นเพิ่นว่าพระมาแล้วเนาะ เดี๋ยวไปบอกไอ้จอนก่อนวิธีการใส่เนาะพระมาแล้ว ใส่บาตรน้ำแม่เฒ่าเพิ่นตัวเนาะเกิดชาติหน้ามาเป็นแม่กับลูกกันเด้อ อาจิมักคือกันปานนี้ อืม เป็นพ่อกับแม่กันรวดเด้อชาติหน้าคันมีอีดีก็ได้ เรามักเนาะไอ้จอดมักจังซี่ <laughs> ก็อยากหัว ใส่บาตร <laughs> พระมาแล้วเนาะสาวเนาะ ไอ้จอนรออยู่หน้าบ้านเนาะย่อยเพิ่นยางมานี่เนาะไอ้จอนสิใส่บาตรเนาะ มาใส่บาตรนะมาจอนเด้อทุกคนเอ้ยมื้อนี้มาเอาบุญกับไอ้จอนเนาะ พามาแล้วใส่บาตร เออไอ้จอนใส่บาตร Don't touch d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 ogs พระมาแล้ว หมาก็มาก็เลยบอกไอ้จอนว่าอย่าจับหมาเพิ่นเด้อว่าซั่นว่ามือสกปรกเนาะ ป้าตัวคือหูจักว่ะ บ่ทันได้บอกเลยนั่นหูจักเสย
เก่งกว่าคนไทยคนนี้
เก่งคัก ว่ายกจานขึ้นหัวนั่นแหม บ่ได้บอกเด้หลวงพี่ บ่ได้บอกเด้หลวงพี่ว่าให้ยกจาน
หัวเราะคนกันเต้
พุ่น ป้าดโธ่
กราบพร้อมดิ
เก่งคัก
เก่งกว่าเพิ่นกำผู้เดียว
<laughs> เก่งคัก
กำเทิมแม่งไม่ประโยชน์
เอา นบมือขึ้นเท่า ป้าดโธ่ป้าดโธ่คุณรู้จักคักแท้
ยะตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เราตายแล้วก็สิเรา